สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมใหญ่ศิระในรายการเกษตร SMILE STYLE กองทุน Season สอง รายการเพื่อเกษตรกรไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันและเวลาดีๆแบบนี้ครับวันเสาร์หกโมงเช้าทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับ แล้ววันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ดินแดนสามธรรมครับ ธรรมะธรรมชาติและก็วัฒนธรรมนั่นเองโอ้โหฟังแบบนี้นะครับหลายๆคนก็คงจะรู้แล้วนะครับว่าตอนนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูนั่นเองครับผมดินแดนที่มีเรื่องราวมากมายทางด้านวัฒนธรรมและก็ยังเป็นเมืองแห่งเกษตรกรรมอีกด้วยครับ ถ้ามาที่หนองบัวลำภูแบบนี้นะครับก็ต้องโทรไปหาหัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับสาขาจังหวัดหนองบัวลำภูนั่นเองนั่นก็คือพี่ต๋อมแต้มครับนี่โทรไปคุยซะหน่อย อืม อ้าว สวัสดีครับพี่ต๋อมแต้มครับ
สวัสดีค่ะ คุณใหญ่
ถ้ามาถึงจังหวัดหนองบัวลำภูแบบนี้นะครับผมควรจะไปหากลุ่มเกษตรกรกลุ่มไหนดีครับพี่
กลุ่มชื่อกลุ่มอนุรักษ์ ฟื้นฟูสภาพป่าในไร่นาชุมชนแบบยั่งยืนนะคะ
อืม และทางกองทุนนะครับได้เข้าไป ดูแลพี่น้องเกษตรกรนะครับในพื้นที่ยังไงบ้างครับ
ได้รับงบประมาณนะคะ ของกองทุนฟื้นฟูนะคะ
อืม
ทั้งสามก้อนด้วยกันนะคะ ก้อนแรกนะคะ ได้งบประมาณตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะ เป็นงบเงินอุดหนุน สามหมื่น บาท ชื่อโครงการพัฒนาศักยภาพกลุ่มองค์กรเข้มแข็งนะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ได้รับงบกู้ยืมจากกองทุนฟื้นฟูเป็นงบเงิน สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ภายใต้ชื่อโครงการฟื้นฟูสภาพป่าไม้ในไร่นาชุมชนแบบยั่งยืนนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ กลุ่มนี้ได้รับงบกู้ยืมจากกองทุนฟื้นฟูในวงเงิน สามแสน บาทนะคะ ภายใต้ชื่อโครงการเกษตรผสมผสานนะคะ
และทางกลุ่มที่จะให้ผมไปในวันนี้เขามีกิจกรรมทำอะไรบ้างครับ
กิจกรรมของกลุ่มก็คือทอผ้าแล้วก็มีการปลูกกล้วยนะคะ ก็แปรรูปมะม่วงด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ต๋อมแต้มครับเอาละครับคุณผู้ชมงั้นตอนนี้นะครับตามผมไปที่กลุ่มกันเลยดีกว่าครับ และตอนนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกับหนึ่งในสมาชิกนะครับของกลุ่มอนุรักษ์ฟื้นฟูสภาพป่าในไร่นาชุมชนแบบยั่งยืนนั่นเองครับแล้วตอนนี้ผมอยู่กับพี่สุครับสวัสดีครับพี่สุครับ
สวัสดีค่ะ
พี่สุครับกลุ่มของเราเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงเนี่ยโอ้ต้องบอกว่าชื่อกลุ่มของพี่สุนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
กลุ่มอนุรักษ์ฟื้นฟูสภาพป่าในไร่นาชุมชนแบบยั่งยืนค่ะ กลุ่มของเราได้ดำเนินงานมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกค่ะ
อืม
แต่ก่อนตัวฉันเองก็ยังไม่ได้รู้ค่ะ เพราะเพราะว่ายังไม่มีใครแนะนำเข้าไป
อืม
พอได้ไปคลุกคลีกับคุณพ่อทรงเดชซึ่งเป็นประธานของกลุ่ม กลุ่มอนุรักษ์ฟื้นฟูของเราเพื่อนก็เลยแนะนำให้เข้าไปก็เลยได้เข้าไปในจุดนั้นค่ะ
อืมอ่าพอมีพอรู้จักแล้วเป็นไงครับกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรทำให้เรารู้สึกว่ามี
ดีค่ะ
ความสุขมากขึ้นหรือว่าในการทำการเกษตรของกลุ่มของเราเนี่ยเป็นยังไงพัฒนามากขึ้นไหมครับ
รู้สึกว่าฟื้นฟูให้แก่เกษตรกรได้เป็นอย่างดีค่ะของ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 กองทุนฟื้นฟูค่ะ
อืม ครับผมมันก็ทำให้แบบการเกษตรของเรามีการพัฒนามากขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับผม
ค่ะ ได้รับเงินอุดหนุนจากกองทุน สามหมื่น บาท มาบำรุงเรือนเพาะชำ ซึ่งเรือนเพาะชำของเราก็ได้ทำก้าไม้ ได้ปลูกไม้
อืม
ขายให้แก่สมาชิกหรือถ้าเพื่อนบ้านอยากได้พันธุ์อะไรก็จะไปซื้อในราคาถุงละสิบบาทค่ะเพาะพันธุ์กิ่งไว้
ครับ อืม อืมเป็นราคาคนในกลุ่มแบบนี้เหรอครับ
ค่ะ พอขายก็เอาเงินมาเข้าในกลุ่มค่ะ
อืม
งบแรกงบอุดหนุนรับมา สามหมื่น บาท งบกู้ยืม
ครับ
ได้รับเงินอุดหนุนมา สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
อืม
แล้วก็ทำสัญญา ห้า ปีก็สิ้นสุดโครงการไปแล้วค่ะ
พี่นี่ปิดงบไปแล้วก็คือว่าใช้คืนกองทุนไปหมดแล้วอย่างนี้เหรอครับผม
ค่ะมันมีงบมาก็เลยประชุมกันว่าเราจะสู้ต่ออีกไหมก็เลยว่า
อืม
ตกลงกันภายในกลุ่มก็เลยพากันเขียนโครงการค่ะ ได้เงินมาล็อตที่สองนี่ สามแสนบาทค่ะสามแสนบาทมาชื่อโครงการก็คือเกษตรผสมผสานและทอผ้าค่ะ
อืม
นี่ก็คือผลงานของกลุ่มของไทยเราค่ะ
อ๋อ อืมกิจกรรมของกลุ่มเราทำอะไรบ้างครับ
ส่วนมากจะเป็นทำนา หลังจากทำนาเสร็จ
อืม
สมาชิกภายในกลุ่มปลูกแตงโมหลังทำนา
อืมมีแตงโมครับ
มีแตงแตงโม แตงกวา ฟักทอง
อืมสกอต
มะเขือเทศ สกอตก็มีเนาะ
อ๋อเป็นมันคือมะมะเขือเทศ
สกอต ขายเมล็ดค่ะ
อ๋อ
มีนายหน้าหรือเรียกว่าเท่าแก่บ้านเราเรียกเท่าแก่
อืมครับ
มา มา มาลงให้ ให้ปลูกค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แล้วเขาก็จะมารับซื้อเมล็ดจากเราค่ะ
ก็มารับซื้อเมล็ดไปเลยแบบนี้นะครับเราก็ไม่ต้องไปขายเองด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
นอกจากนี้ในการที่เราปลูกแบบนี้แล้วเรามีการแปรรูปนะครับผลิตผลทางการเกษตรของเราด้วยไหมครับ
ส่วนมากก็จะแปรรูปกล้วยกับมะม่วงนี่แหละค่ะ
อ๋อ
ถ้ามันออกเยอะ
อืม
รู้สึกว่าจะขายไม่ทันนี้ก็เอามากวนตากพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ
อืม อ๋อเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นแบบนี้เลยใช่ไหมครับผมแล้วก็เก็บได้นานอีกด้วยนะครับผมดีไหมครับพอเราแปรรูปแบบนี้แล้วทำให้มีรายได้ดีขึ้นไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ดีค่ะเพราะว่าสร้างรายได้ให้ทั้งกลุ่มทั้งครอบครัวด้วยค่ะ
อืมครับผมอยากเห็นเลยนะครับของขั้นตอนในการทำของเราว่ามีการแปรรูปอะไรบ้างพาผมไปดูสักอย่างสองอย่างได้ไหมครับ
วันนี้จะพาไปดูกวนมะม่วงค่ะ
เอากวนมะม่วงโอ้เดี๋ยวพี่สุขพาผมไปดูหน่อยครับว่าการกวนมะม่วงของกลุ่มของพี่สุขเนี่ยมีเคล็ดลับอะไรดีๆบ้าง
ค่ะ
อ่ะงั้นไปกันเลยครับ มาถึงขั้นตอนนะครับผมนี่เลยครับผมแล้วก็เอามะม่วงแบบนี้เลยครับมะม่วงสุกๆแบบนี้เลยครับผมมาทำมะม่วงกวนครับนี่ขั้นตอนต่อไปปอกอย่างนี้ครับผมแล้วกินเลยครับผม อ๋อไม่ใช่นะฮะเอามาหั่นก็สับสับสับปั่นๆให้มันละเอียดที่สุดนะครับผมแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วตรงนี้ต้องกวนนานไหมครับ
ค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงอ๋อก็กวนไปเรื่อยๆแบบนี้เราใช้ไฟประมาณไหนครับผม
ค่ะ ไฟปานกลางค่ะ
ถ้าใช้ไฟแรงไม่ดีเลยครับมันจะได้แบบกวน
มันจะ มันจะไหม้ไวค่ะ
อ๋อมันจะไหม้นะครับผมแหมปกติก็เคยเห็นแต่ที่บ้านทำแต่ก็ไม่เคยมานั่งดูว่าเอ๊ะรายละเอียดเขาทำอะไรกันนะครับผมเอ๊ะวันนี้ได้รู้ถึงรายละเอียดเลยนะฮะผมขอลองกวนหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะได้ค่ะ
อืม
กวนไปทางเดียวกันนะคะ
อ๋อกวนไปทางเดียวกันนะครับผม นี่ขั้นตอนการกวนนี่นี่นี่เนี่ย
มันร้อนนะคะระวังร้อนนะคะ
ถ้ามันปุดขึ้นมาแบบนี้แปลว่าใช้ได้มันเขาเรียกว่ามันตดขึ้นมานะครับผมเนี่ยมันจะเนี่ยพอมันแบบได้ที่แล้วมันก็จะแบบปุดปุดขึ้นมาแบบนี้ แม่แม่บอกว่ามันคือตด <laughs> ใช้ได้เสร็จปุ๊บต้องทำยังไงต่อครับอย่างนี้
เอาไปพักร้อนค่ะ
เอาไปพักร้อน
พักร้อนให้มันเย็นก่อน
เข้าโหมดพักร้อนนะครับผมอ่าก็รอให้เย็นก่อนแล้วเราก็ไปทำต่อไปนะอุ้ยเย้
มีฟองนะคะ
ไปไปไปเดี๋ยวเราไปพักร้อนก่อนนะครับ
<laughs>
พอเย็นเสร็จปุ๊บเราก็มาตากได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ ต้องเอาใส่ถุงก่อน แล้วก็
อ๋อใส่ถุงทำอะไรครับ
ตัดก้นถุงค่ะ
อืม
ตักใส่ถุงค่ะ
พอตัดถุงแบบนี้แล้วยังไงต่อครับ
พอตัดก้นถุงแล้วก็หยอดลงค่ะเป็นจุดเป็นจุดห่างกัน
หยอดลง อืม
ห่างกันพอประมาณค่ะ
โอ
ห่าง้กันอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
แบบนี้เลยเอ้าแต่ที่ผมเห็นมันจะแบนๆน่ะ
แล้วก็ ต่อจากนั้น ค่ะ แล้วก็เอา
อ๋อ
ช้อนทำอย่างนี้ค่ะ
ใช้ช้อนนะครับช่วยทำให้มันแบน
ค่ะ ทำอย่างนี้ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ทำห่างๆกัน
อย่างนี้นี่เอง
ค่ะ ค่ะ
โอเค
ค่ะ
อ่ะผมอยากลองทำบ้างครับผม
ค่ะได้ค่ะ
มามามา ป๊าบประมาณนี้ ป๊าบประมาณนี้ น้อยไปมากไปเดี๋ยวลองดูนะครับผมแล้วก็จะรู้เอง อ่าแล้วเราก็ใช้ช้อนนะครับทำให้เขาแบนแบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ บางๆค่ะ
อ๋อโอ้โอ้ยบางๆแต่ก็ต้องให้แบบว่าไม่มันแหว่งไม่ให้มันแหว่งไปใช่ไหมครับพี่สุข
ค่ะ ค่ะ
พี่สุขแต่ว่าไอ้มะม่วงกวนของเราเนี่ยผมไม่เห็นพี่ใส่อะไรเข้าไปเลยนะครับนอกจากมะม่วง
ไม่ค่ะเป็นตัวมะม่วงล้วนๆเลยค่ะ
มะม่วงล้วนๆเลยเหรอครับผม
ค่ะ
เราไม่ต้องใส่แบบน้ำตรงน้ำตาลอะไรเพิ่มความหวานเลย
ไม่ค่ะเพราะว่ามะม่วง มะม่วงเรามี มีหลายชนิดค่ะ ที่มาผสมกันค่ะ
อืม
มาปั่นผสมกันมันก็จะได้รสชาติของมะม่วงหลายสายพันธุ์เข้าด้วยกันก็จะรู้สึกว่าหอมน่าทาน
อืมก็คือต้องบอกว่าเป็นความอร่อยแบบธรรมชาติเลยใช่ไหมครับในการเอามะม่วงแต่ละพันธุ์เนี่ยมารวมกันอ่าแล้วก็แต่ละช่วงด้วยว่าเราได้มะม่วงอะไรมาแล้วก็เอามารวมกันในแบบนั้นใช่ไหมครับผมแปลว่ารสชาติของเขานี่ก็จะเป็นรสชาติที่มีความอร่อยมีความหวานแบบธรรมชาติเลยโอ้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าเออจะไปแบบว่าส่วนผสมไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลสารกันบูดต่างๆเราไม่มีเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
โอ้นี่ก็คือเป็นจุดเด่นนะครับในเรื่องของตัว มะม่วงกวนของเราแบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
พี่สุครับพอเราทำแบบนี้เสร็จแล้วต้องไปทำอะไรต่อครับแบบนี้ต้องไปไหนครับ
ไปที่โรงตู้อบค่ะ พลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ
อืมไปที่โรงตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเองอ๋อแบบนี้ก็คือเราไม่ต้องใช้ไฟเลยเหรอครับ
ไม่ค่ะ ใช้แสงแดดล้วนๆเลยค่ะ
อ๋อ เพราะแสงแดดบ้านเรานี่ต้องบอกว่าร้อนแรงอยู่แล้วตามชื่อพี่สุขเลยใช่ไหมครับผม
ค่ะ ค่ะ <laughs> สุกไม่ดิบค่ะ
สุกแน่นอนนะครับเข้าไป <laughs> การเข้าไปแบบนี้ก็เป็นการลดต้นทุนนะครับแล้วก็ใช้พลังงานธรรมชาติให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าขั้นตอนนะครับในการตากมะม่วงกวนแบบนี้นะครับเป็นยังไงบ้าง
<laughs>
จากที่เราทำเสร็จตรงนั้นแล้วนะครับผมตอนนี้เรามาตากแล้วนะครับผม
ค่ะ
โอ้โหมาไกลเลยทีเดียวนะครับจากหนองบัวลำพูมาถึงตากตรงนี้เลยครับผม
ค่ะเราก็จะวางไว้ที่ชั้นวางเลยค่ะ
อ๋อ ก็มาตากแบบนี้เลย
ความร้อนก็จะส่งลงมาลงมาค่ะ
อ๋อเพราะเราใช้โรงเรือนแบบนี้ในการ
ค่ะ
อบแล้วก็ตากแบบนี้นะครับเป็นการประหยัดพลังงานด้วยนะครับผมนะแล้วก็ถือว่าลดต้นทุนเราได้อีกใช่ไหมครับผมแล้วก็มีเครื่องดูดนี่แบบนี้ก็คืออย่างที่พี่สุขบอกผมก็คือว่าไอ้เครื่องดูดเนี้ยดูดอากาศออกไปเพราะว่าเวลาถ้าเราไม่เปิดเครื่องแบบนี้มันจะมีความชื้นใช่ไหมครับ
ค่ะ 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 ความชื้นในโรงค่ะ
อืมก็เลยต้องใช้เครื่องดูดอากาศดูดออกไปจะได้ไม่มีความชื้นแล้วก็ในห้องนี้ก็ไม่สามารถมาตากพวกของคาวได้ใช่ไหมครับ
ของคาวค่ะเพราะว่ากลิ่น
อ๋อ
กลิ่น กลิ่นของคาวจะกระจายทั่วโรงค่ะ
อืม
จะทำให้ มะม่วงของเรามีรสชาติเปลี่ยนค่ะ
อ๋อกลิ่นเกลื่อนอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับอันนี้ก็คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับของการใช้โรงเรือนในการอบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผมเห็นมีกล้วยด้วยของเราก็คือแปรรูปเป็นกล้วยแบบนี้ด้วยนะครับ
กล้วยค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นกล้วยตากใช่ไหมครับผม
ค่ะ กล้วยที่สุกค่ะ
อ๋อ
เอามาตาก
กล้วยที่สุกแล้วก็เอามาตากเลยนะครับผมอืมนี่ก็คือเรื่องของกระบวนการการตากนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่าครับพี่สุขว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอเราตากเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับพี่สุขพาผมไปดูหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
One week later.
อ่ะผ่านไปแล้วหนึ่งอาทิตย์ครับโอ้โหไวเหมือนโกหกเลยครับพี่สุครับผมก็คือเราต้องตากต้องใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหมครับในการตากอ๋อพอเราตากเอ่อมะม่วงนะครับผมหรือว่ากล้วยแบบนี้แหละครับครบหนึ่งอาทิตย์เราก็มาใส่บรรจุภัณฑ์แบบนี้ใช่ไหมครับพี่พี่สุครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
มัน มัน จะมีเป็นของกลุ่มค่ะ
ครับ
กล้วยอบพลังงานแสงอาทิตย์นี่เป็นรูปของประธานของกลุ่มเราค่ะรูปแม่บุญเพ็งค่ะ
อืม อ๋อครับผมอ่ะก็จะได้เป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะครับผมมามามาเจอแบบนี้แล้วนะครับผ่านมาหนึ่งอาทิตย์อยากรู้นะครับรสชาติของเขาเป็นยังไงอันนี้ไม่ได้ขอนะครับผมหยิบเอาดื้อๆเลยครับผม <laughs> อืมชิมเลยนะครับอืมโอ้แหมแบบนี้นะครับสีแบบนี้เลย
<chuckles> ชิมเลยค่ะ ม้วน ๆ เราจะ จะ จะเอามาทำม้วน ๆ แล้วก็ใส่กล่องค่ะ
อืมเพราะมันก็จะใส่ได้มากขึ้นใช่ไหมครับอืมอืมอืมอร่อยเรียกว่าหวานกลมกล่อมกำลังดีมีแอปเปิลนิดๆแล้วก็หวานแต่ว่าไม่ได้หวานเจี๊ยบเลยแต่ว่าหวานกลางๆอือหืออร่อยมากจริงๆครับที่สำคัญนะครับกลุ่มของเรานี่คือไม่ได้ใส่เลยนะครับพวกน้ำตรงน้ำตาลเครื่องปรุงต่างๆนะครับแล้วก็ได้มาแบบธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับเนี่ยพวกวัตถุกันเสียก็ไม่มีใช่ไหมครับ
ค่ะ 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 ไม่มีค่ะ
คุณผู้ชมเห็นแบบอยากรู้ว่ารสชาติอร่อยขนาดไหนผมบอกว่าอร่อยขนาดนี้เลยนะฮะเขาอยากจะซื้อปกติกลุ่มของพี่สุขายที่ไหนบ้างครับ
ส่วนมากกลุ่มของเราก็จะขายตามงานราช หน่วยงานราชการ แล้วก็มี โอท็อป แล้วก็มีออเดอร์สั่งเข้ามาก็จะทำให้อย่างงี้ค่ะ
อ๋อมีออเดอร์ด้วยนะครับผมก็แล้วแต่ถ้ามีออเดอร์ก็จะทำพิเศษให้ไปเลยนะครับผมหรือว่าถ้าไม่มีออเดอร์ก็ไปอยู่ตามนัดต่างๆนะครับหรือว่าเวลามีงาน
ค่ะ ค่ะ ขายตามนัดค่ะ
โอท็อป ต่างๆก็จะออกไปแบบนี้ใช่ไหมครับผม
ค่ะ
เขาสามารถติดต่อได้ยังไงครับ
สามารถติดต่อได้ที่นี่แหละค่ะ มันเป็นเบอร์ของประธานกลุ่มของเราค่ะ
อ่าครับผมเดี๋ยวขึ้น
ตามกล่องค่ะ
ขึ้นให้เลยนะฮะนี่ตามกล่องแบบนี้เลยอืมพี่สุครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เราไม่ได้มีผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรแค่นี้ไม่ได้มีแค่กล้วยไม่ใช่มีแค่มะม่วงตะกวนแบบนี้เรายังมีเรื่องของต้นที่บอกว่ามีต้นพะยูงอย่างนี้ด้วย
มีที่กล่องค่ะ ไม้พะยูงค่ะ
อันนั้นมาทำอะไรบ้างครับ
ไม้พะยูงของเรานี่ก็จะขุดล้อมค่ะ
อืม
มีขุดล้อมขาย
อืมก็คือขายไปทั้งต้นเลยอย่างเงี้ยเหรอครับผมต้นใหญ่ไหมครับปกติหรือว่าแล้วแต่เขาทั้งสั่งมา
ค่ะ ค่ะ ส่วนมากจะสั่งต้น ต้นกลาง ๆ ค่ะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กค่ะ
อืม
ต้นพองามค่ะ
พองามอ๋อแพงไหมขายแพงไหม
ค่ะ ก็มีราคาพอสมควรค่ะ <chuckles>
อืมก็มันเป็นไม้มีราคาเนอะก็สามารถไปล้อมขายได้เราล้อมขายอย่างเดียวเหรอครับหรือว่ามีทำอย่างอื่นด้วย
ค่ะ ก็จะทำ ทำเฟอร์นิเจอร์ก็มีค่ะ
อืม
ตัดแต่งสวยงามก็มีค่ะค่ะ
ก็มีครับผมแล้วทำเป็น เอ๊ะ มี เอ่อ พี่เห็นเมื่อกี้เราได้คุยกัน พี่สุขบอกว่ามีแบบว่าเอาไปดัดโชว์อย่างนี้ด้วยเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อมีไม้แบบเอา เอาไม้พยุงไปดัดโชว์ ไปดัดเป็นต้นไม้สวยงามด้วย
ค่ะ
โอ้ยอยากเห็น อ่ะเดี๋ยวต้องไปดูกันสักนิดนึงนะครับว่าหน้าตาของต้นพยุงเนี่ยที่มีการดัดเป็นต้นไม้สวยงามแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งเลยครับผม นี่ทำไมเราเอาเสื้อผ้ามาตากตอนที่เรามาถ่ายรายการแบบนี้ครับผม นี่มาตากไว้เหรอครับ
ไม่ค่ะ มันเป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเราค่ะ
โอ้ โธ่เอ้ยนี่คือผลิตภัณฑ์นะครับของทางกลุ่มนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
นี่คือผ้าอะไรครับพี่พี่สุครับ
ผ้าทอมือค่ะ
อืม นี่คือเป็นของกลุ่ม
ผ้าฝ้ายมัดหมี่
อืม
ค่ะ
ก็อย่างนี้คือ
เวลาเวลานอกเหนือจากการทำอาชีพหลักก็คือทำนา แล้วก็อาชีพเสริมก็คือทอผ้าค่ะ
อืมโอ้แปลว่าจากอาชีพหลักที่ทำนาเนี่ย อันนี้เป็นอาชีพเสริมนี่ก็คือทุกคนได้ทำไหมครับแบบนี้
ทำกันทุกคนค่ะ มีทุกบ้านค่ะ
อ๋อ เป็นเขาเรียกว่ากิจกรรมที่มีกันทุกทุกทำทุกบ้านอยู่แล้วเป็น
ค่ะ เวลาทอเสร็จก็อาจจะมารวมกลุ่มที่บ้านประธานแล้วก็ขายค่ะ
อ๋อ ไม่ได้แยกกันขาย ก็คือเวลาขายเนี่ยก็คือใครทำเสร็จก็เอามารวมที่กลุ่มนี่แหละ
ไม่ค่ะ
แล้วก็ให้ทางกลุ่มเป็นการขายนั่นเองอย่างนี้ใช่ไหมครับผม
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ นะเออเดี๋ยวเราก็ต้องไปดูสักนิดหนึ่งนะครับว่าวิธีการทำผ้าแบบนี้นะครับทำยังไงนี่คือเป็นลายเฉพาะของกลุ่มเราเลยไหมครับ หรือว่าเป็นลายแบบที่เราเอามาจากไหนครับเนี่ย
ลายส่วนมากก็จะเป็นลายที่คิดเองค่ะแต่แต่ละคนลายไม่เหมือนกันค่ะ
อืม อ๋อ แต่ละคนนี้ก็จะได้ลายไม่เหมือนกันด้วยนะครับอ่ะที่สำคัญถ้าใครอยากได้นะครับ
ค่ะ
ลายแบบไหนก็ต้องมาดูที่กลุ่มเองใช่ไหมครับผมอ่าแหมอย่างนี้เจ๋งมากเลยทีเดียวครับผมอ่ะวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่สุขมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ที่พาพวกเรานะครับมาได้รู้จักนะครับกลุ่มของพี่สุขนะครับ แล้วก็ได้รู้จักการแปรรูปนะครับมะม่วงกวนนะครับกล้วยตากนะครับ รวมถึงการทำกิจกรรมทางการเกษตรของกลุ่มเราแบบนี้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สุขแล้วก็พี่ๆทางกลุ่มมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ผมที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตกินต่อนะฮะ คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่ทำให้เราได้เห็นถึงการนำผลผลิตทางการเกษตรของตัวเองนะครับมาเพิ่มมูลค่าโดยการแปรรูปนะครับผลผลิตทางการเกษตรจนสามารถสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับและกองทุนฟื้นฟูนะครับก็พร้อมที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือและก็พัฒนาการทำงานให้ดีขึ้นเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนะครับมีอาชีพที่มั่นคงนั่นเองครับแล้ววันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับในสัปดาห์หน้าครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกลุ่มเกษตรกรกลุ่มไหนผลิตผลหรือผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรจะเป็นอะไรติดตามชมกันได้ในรายการเกษตร SMILE STYLE กองทุน Season สองรายการเพื่อเกษตรกรไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับและในช่วงท้ายครับมีข่าวอัปเดตการทำงานของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ผมและก็ทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
คณะอนุกรรมาธิการเห็นชอบงบปี หกแปด ตามที่กฟก.เสนอขอ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านบาทเต็มจำนวนนายสไกรพิมพ์บึงเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรและนายสมยศพิรานคำรองเลขาธิการพร้อมคณะผู้บริหารเข้าชี้แจงงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อคณะอนุกรรมาธิการครุภัณฑ์ ไอ ซี ที รัฐวิสาหกิจและทุนหมุนเวียนในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผลการพิจารณาคณะอนุกรรมาธิการได้เห็นชอบอนุมัติจัดสรรงบประมาณให้สำนักงานกฟก.เต็มจำนวนตามที่เสนอขอโดยไม่ปรับลดเป็นจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านบาทเลขาธิการกฟก.ได้กล่าวขอบคุณคณะอนุกรรมาธิการและผู้ที่เกี่ยวข้องที่ร่วมสนับสนุนและพิจารณางบอย่างเป็นธรรมโดยไม่มีการปรับลดแต่อย่างใดซึ่งทางกฟก.จะเดินหน้าทำงานตามกรอบอำนาจหน้าที่โดยเฉพาะการพัฒนาอาชีพเกษตรกรและการแก้ไขปัญหาหนี้สินให้เกษตรกรสมาชิกต่อไป